พันรบพิเศษศูนย์สงครามพิเศษครับ เราได้เดินทางมาร่วมกับพี่น้องในชุมชน เพื่อ มอบสิ่งดีๆ
ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหว สิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้ เพื่อที่ฉันจะส่งแรง
ดีค่ะ ฉันเดือนฉายมีลาภผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านหนองป้องตำบลชอนเสด็จอำเภอหนองม่วงนะคะ วันนี้ก็มีความยินดีนะคะ และรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่หน่วยรบพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษได้มาแนะนำให้ความรู้กับชาวบ้าน ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านมีความหวาดระแวงในเรื่องของการติดเชื้อโควิด-19 ซึ่งไม่เป็นอันทำมาหากินกัน ไม่อยากออกนอกบ้าน ไม่อยากไปไหนเลย เพราะกลัวติดเชื้อ กลัวจะส่งผลกระทบ ไม่ว่าจะเรื่องข้าวของในไร่ เรื่องของการเกษตร เรื่องการค้าขายกระทบไปหมดทำให้เขาหวาดระแวง แต่สำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่ามีความอุ่นใจมากขึ้นนะคะ ที่กองพันรบพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษ ทหารบกลพบุรีท่านได้มาให้ความรู้มาประชาสัมพันธ์ การปฏิบัติตน ในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด-19 มีเอกสารมาแจกให้กับพี่น้องชาวบ้านหนองปล้องได้รับทราบก็จะได้ รู้แนวทางในการปฏิบัติตน ก็ขอขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณท่านหัวหน้าพร้อมทีมงานกองทัพบก ศูนย์สงครามพิเศษ หน่วยสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีเป็นอย่างยิ่งขอขอบคุณค่ะ
ทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ